สวัสดีค่ะ หลายท่านคงสงสัยใช่ไหมคะว่า ใครกันที่เป็นช่างภาพใช้พระบรมฉายาลักษณ์รอยยิ้มสุดท้ายของควีนเอลิซาเบธที่สอง ขณะมีพระบรมราชานุญาตให้ลิซ ทรัสเข้าเฝ้าเพื่อแต่งตั้งเป็นนายกใหม่ของประเทศอังกฤษเพียงสองวันก่อนจะเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ หก กันยายน สองวันก่อนการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เจนบาโล ช่างภาพของ Press Association ได้เดินทางไปยังพระตำหนักบอลมอรัลในประเทศสกอตแลนด์ เพื่อฉายพระบรมฉายาลักษณ์การเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองของนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรคนใหม่ นางลิซ ทรัส และทำให้เจนบาโลได้เป็นผู้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองที่กลายเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นอมตะบันทึกภาพรอยยิ้มสุดท้ายของพระองค์ที่พสกนิกรได้เห็นก่อนจะสวรรคต เจนบาโลช่างภาพหญิงผู้ได้เข้าเฝ้าและบันทึกพระบรมฉายาลักษณ์สุดท้ายของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว Sky News ถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ว่าฉันอยู่ที่นั่นเพื่อฉายพระบรมฉายาลักษณ์ควีนในขณะที่ควีนได้พบกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แต่สำหรับฉันแล้วภาพที่ดีที่สุดคือภาพสมเด็จพระราชินีเพียงองค์เดียว เจนบาโล อธิบายและกล่าวว่า และตอนนี้ภาพนี้ก็มีความหมายสำคัญมากในประวัติศาสตร์ สำหรับการเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองของลิซ ทรัสหลังได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งได้เป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟคนใหม่ และส่งผลให้ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษนั้นได้กล่าวว่าเป็นช่วงเวลาของการพบปะที่ผ่อนคลายเมื่อผู้หญิงสองคนพูดถึงสภาพอากาศอึมครึมและพายุฝนฟ้าคะนองในสกอตแลนด์หากทว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงมีอารมณ์ดีมาก ฉันได้รับรอยยิ้มมากมายจากควีนช่างภาพกล่าวอีกครั้ง เป็นการเข้าเฝ้าครั้งสุดท้ายเธอมีความรู้สึกว่าพระราชินีค่อนข้างอ่อนแอแต่กลับมีอารมณ์ดีสำหรับเจนบาโลการถ่ายภาพควีนเอลิซาเบธที่สองนับว่าเป็นเกียรติและเป็นสิทธิพิเศษอย่างแท้จริงที่ได้สร้างผลงานพิเศษที่สุดในครั้งนี้ ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าว Sky News ค่ะ